สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ รีรันนิยายวายในดวงใจ ปริยวิทย์นำนิยายวาย ที่เคยเป็นนิยายวายที่อยู่ในดวงใจกลับมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ นิยายวายเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่ามาเฟียที่รัก วันนี้ขอเสนอเป็นตอนที่ ยี่สิบสี่ ที่มีชื่อว่า ถูกจับแก้ผ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดเข้าไปฟังนิยายวายเรื่องอื่นๆที่อยู่ในช่องของนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหมอนี่ ไปอดหลับอดนอนมาจากที่ไหนนักหนา เขาหลับสนิทเหมือนคนซ้อมตายยังไงอย่างนั้นเลย แต่ก็ยังคงกอดผมแน่นไม่ยอมปล่อยมือ เหมือนผมเป็นหมอนข้างหรือแค่ ตุ๊กตาตัวหนึ่งเท่านั้น ผมเอาแก้มนิ่มแนบไปที่อกแกร่งของเขา แล้วสูดดมกลิ่นอายหอมอ่อนๆก่อนที่จะไม่มีโอกาสอีก พรุ่งนี้ เขาอาจจะฆ่าผมทิ้ง ก็สุดที่จะคาดเดาได้ จิตใจคน ยากแท้อย่างถึง ผมเคลิ้มหลับไปในที่สุด หลับสบายมากเมื่ออยู่ในอ้อมกอดของเขา มันรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัยอย่างบอกไม่ถูกเลย ที่คอ อืม ผมสะดุ้งตื่นเมื่อหลุดปากขานชื่อใครบางคนออกมาเต็มปากเต็มคำ พอนึกขึ้นได้ ก็รีบดีดตัวลุกขึ้นนั่งบนเตียง ก่อนนึกเรียบเรียงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน จากนั้นก็ต้องตกใจจนสุดขีด เมื่อก้มลงมองดูร่างกายตัวเองที่เหลือเพียงแค่ กกน ตัวเดียวที่ใส่อยู่กับตัวก็เท่านั้น อีบ้านั่น ถอดเสื้อผ้าเราตอนไหน ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะ ในระหว่างที่ผมกำลังตื่นตระหนกและสำรวจร่างกายอยู่นั้น เสียงสนทนาของใครบางคน ก็ดังโหวกเวกโวยวาย แทรกขึ้นมา พร้อมกับเสียงปาข้าวของ เสียงข้างล่าง มันเกิดอะไรขึ้น เสียงดังมากๆเลย จงไม่รู้จริงๆค่ะ อย่านะคะ จงไม่รู้จริงๆโอ๊ย พี่จวงนี่ เสียงพี่จวงนี่นะ ผมใส่เสื้อผ้าแล้ว ก็รีบ กระโดดลงจากเตียงอย่างรวดเร็ว ก่อนจะกระโจนไปเปิดประตูห้อง เพื่อเดิน ไปตามเสียงนั้นอย่างไม่รีรอ แทบจะเหาะลงไปถึงข้างล่างเลย มีอะไรเหรอครับพี่จวง เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ก่อนที่พี่จวงจะตอบผม ผมก็กวาดสายตามองดูสภาพห้องครัวที่เละเทะ เต็มไปด้วยสิ่งของที่กระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมด ก็พอจะรู้แล้วว่า พวกสามคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ คงจะเป็นคนทำ แค่ยังไม่รู้ ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ มันเกี่ยวข้องกับอะไรเท่านั้นเอง คือ พวก พวกคุณ พวกคุณคุณเขา โอ๊ย ในขณะที่พี่จวงกำลังจะอ้าปากอธิบาย ก็กลับต้องชะงักไป เมื่อหนึ่งในสามคนนั้นปาเศษผักบุ้งใส่หน้าของพี่จวงเป็นกำๆ ผมจึงรีบกระโจนเอาตัวเองเข้าไปบังเอาไว้อย่างรวดเร็ว ค่อยๆคุยกันสิคุณ มีอะไร จะเอาอะไร พวกคุณต้องการอะไร เมื่อคืนนายใหญ่ไปนอนที่ไหน อ้าว ชิบหายแล้ว คุยกันเรื่องนี้อยู่หรอกเหรอ เอาไงดีละทีนี้ จวงไม่ทราบค่ะ จวงก็บอกไปแล้วนะคะ ว่าจวงไม่ทราบค่ะ ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะคุณ เขาอาจจะไปนอนที่อื่นก็ได้ ผมเสริมคำพูดที่พี่จวงพูดค้างเอาไว้ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่า เมื่อคืน เขานอนอยู่กับผมทั้งคืน เป็นไปไม่ได้อะ ฉันได้ยินเสียงรถนายใหญ่เขาเข้ามานะเมื่อคืนน่ะ หรือว่า เขาไปนอนห้องแกฮะไอเด็กใหม่ พอพูดจบพวกเขาก็ไม่รอช้าพากันเร่งฝีเท้าตรงดิ่งไปยังห้องนอนของผมกันจ้าละวัน ผมนี่ วิ่งตามแทบไม่ทัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพวกคุณจะทำอะไรอะ ผมตวาดเสียงดังห้ามก่อนที่พวกเขา จะเปิดประตูแกลกเข้าไปในห้องนอนของผมอย่างถือวิสาสะ ห้ามยังไงก็ไม่ฟังเลยแฮะ จากนั้นพวกเขาก็เอาแต่เดินวนสำรวจ ภายในห้องของผมอย่างไม่เกรงใจ พวกคุณหยุดเดี๋ยวนี้นะคะไม่อย่างนั้น จวงจะฟ้องนายใหญ่นะคะ พี่จวงเอ่ยห้ามพร้อมกับทำท่าทางขัดขวาง แต่เป็นเพราะพวกเขาก็มีกันตั้งสามคน ผมกับพี่จวงก็เลย กล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ แต่ทันใดนั้นเองสายตาผมก็เหลือไปเห็นนาฬิกาโรเล็กเรือนสีเงินหน้าปัดสีดำสนิท คุ้นตา วางอยู่บนโต๊ะใต้โคมไฟ ใกล้ๆหัวเตียงเข้าพอดี เชี่ย ของที่โคนี่นา มาถอดวางไว้ตรงนี้ทำไมกันเล่า ไอ้คนบ้านี่ ผมรีบคว้านาฬิกามาไว้ในมือ แล้วแอบยื่นให้กับพี่จวง เพื่อให้พี่จวง รีบเอาออกไปซ่อน นี่ของนาย ผมรีบทำเสียงห้ามไม่ให้พี่จวง พูดอะไรออกมา พี่จวงจึงได้เงียบเอาไว้แล้วพยักหน้า จากนั้น ก็รีบออกไป เขาไปนอนห้องของเขาหรือเปล่าพวกคุณ เขาก็มีห้องของเขานะ เขาจะมาห้องผมทำไมกันเล่า คนอย่างเขานะ คงจะไม่มา ห้องของคนอย่างผมหรอก ถ้าจะมานอนกับผม ไปนอนกับพวกคุณไม่ดีกว่าเหรอ และแล้วเหตุการณ์ก็สงบลงโดยง่าย เพราะคำพูด ผมคงพูดถูกใจพวกเขาละมั้ง เมื่อพวกเขาออกไปได้ พี่จวงก็รีบกลับเข้ามาทันทีอย่างตื่นเต้น เมื่อคืนนายใหญ่มานอนที่นี่เหรอคะ ฝากไปคืนเขาด้วยนะครับ พี่จวงถามว่านายใหญ่มานอนกับคุณเฟิร์นใช่ไหมคะ ผมเริ่มหลบสายตาเมื่อเริ่มถูกอีกฝ่ายคาดคั้นหนักขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ก็เข้ามานอนเฉยๆ แล้วก็ไปนะครับ ไม่ได้ถามว่านอนเฉยๆหรือเปล่า ถามว่ามานอนด้วยจริงๆ ใช่ไหมคะ อืม ดีมากค่ะ <laughs> ดีใจจังเลย ผมถูกคาดคั้นจนต้องตอบออกไปตามความจริงจนได้ คนอย่างผม โกหกอะไรใครไม่เป็นด้วยต่างหาก แต่ถ้าว่าพี่จวงนะ จะดีอกดีใจ จนออกนอกหน้าอะไรนักหนา แถมรับปากว่าจะเอานาฬิกาข้อมือสุดหรูนั้นไปคืนนายใหญ่ของเธอ ด้วยตัวเองอีกด้วย พี่จวงนะพี่จวง ไม่เห็นจะน่าดีใจอะไรเลยสักนิดเดียว ว่าแต่ นี่หมอนั่นน่ะ แก้ผ้าเราตอนไหน ผม ยังนึกสงสัยไม่หายเลย เย็นนี้แหละ ถ้าเขากลับมา ต้องถามให้รู้เรื่องเลย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิยายวายตอนสั้นๆของมาเฟียที่รักนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดเข้าไปฟัง นิยายวายเรื่องอื่นๆที่อยู่ในช่องด้วยนะครับ มีนิยายวายหลายเรื่องเลยนะครับที่อ่านจบไปแล้ว เรียกว่าถ้าใครมีเวลาว่างในช่วงหยุดปีใหม่นี้ กดเข้าไปฟังแบบรวดเดียวจบกันได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ